สวัสดีครับนะสำหรับช่องของผมนะครับ ก็มาบอกนะครับว่าเรา มีปุ่มกดสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะครับนะสำหรับใครที่ อยากจะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ ก็สมัครได้กดสมัครได้เลย แต่ถามว่า <coughs> สิทธิพิเศษอะไรมีไหมก็เอาจริงๆนะครับไม่มีหรอกนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่าให้ทำความเข้าใจกับสมาชิกนะครับ ที่มากดสมัครแล้วจ่ายเงินเป็นรายเดือนเนี่ยให้เข้าใจว่า ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าให้กำลังใจในการทำคลิปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่พร้อมที่จะจ่ายให้ก็คือต้องสมัครใจในการให้นะครับถือพูดง่ายๆว่าเป็นการให้ด้วยการเสน่หาก็ว่าได้ หรือเป็นการสนับสนุนใน การทำคลิปและเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ แต่ อนาคตก็จะพยายามหานะครับ หรือบาง ครั้งก็อาจจะพยายามหาวิดีโอที่ปักหมุดไว้เฉพาะสมาชิกนะครับให้ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ อาจจะได้ดูแค่เฉพาะสมาชิกอาจจะนานๆที อันนี้ก็ถือว่า คนที่ชอบ ชื่นชอบในตัวเรา แล้วก็อยากจะให้กำลังใจเรา อยากให้กำลังใจผมนี่แหละ ก็ กดสมัครสมาชิกได้นะครับนะโอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ คงจะไม่มีปัญหาส่วนใครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรก็ดูคลิปตามปกตินะครับ ได้เลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ